อ่ะสวัสดี สวัสดีชาว ชาวอะไรดีวะ ชาวเล่าว
ชาวลาวโอเค
ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะจะมานำเสนอสินค้าต่างๆในร้าน
เออ
B2S กันนะครับ
อ๋อ
อ่ะเราจะเริ่มจากตรงไหนดีครับ เริ่มจาก
อันนี้นี่นี่ตรงนี้ก็ได้
เริ่มจากตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นเจล ย้อมผมครับ ทำให้ผมของคุณอยู่ทรงได้ และติดสีพวกนี้ไปด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นสีต่างๆ
อ๋อ
นี่เป็นสีเหลืองเรืองแสงครับ
อ๋อ
นี่จะเป็นสีเหลืองธรรมดาครับ แล้วตรงนี้จะเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวสีอะไรก็ว่ากันไปครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กหน่อยแล้วราคาพอดี แล้วก็แต่นี่จะเป็นขวดใหญ่ครับ นี่ครับนี่เป็นขวดใหญ่เป็นตาอะคริลิกนะครับ
ซูมซูมกล้องซูมกล้องซูม อ๋ออะคริลิก
ครับ ต่อมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเจลเหมือนกันครับ แต่เป็นเจลทำให้อยู่ทรงนานกว่ารุ่นนี้ครับ รุ่นนี้จะสังเกตว่าได้ว่ามีสีเรืองแสง
อ๋ออ่ะ
ซึ่ง
อ่ะแล้วทำไมเขาเรียกว่า basic อ่ะ
มันมันเซ็ตง่ายครับมันเซ็ตแบบ
ผมเป็นเซตง่ายอ๋อแล้วอันนี้มันไม่เรียกอะคริลิกอ่ะ
basic basic เลยครับ อันนี้มันเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งของมันครับ
อ๋ออีกรุ่นหนึ่ง
เป็นรุ่นที่ advance หน่อยจะเซ็ตยากหน่อยแต่มันจะมีราคาถูกครับ
อ๋อ อ๋อราคาถูกกว่า
ตัวนี้เหมือนประมาณว่าประมาณจัด preset มาให้
อ๋อเซ็ตมาให้อย่างเงี้ยอ่ะแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยในจานแล้วเนี่ยนี่คืออะไร
สามารถ ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างเล็บชนิดพิเศษครับ ตัวนี้
อ๋อ
มันจะให้มาเป็นหลอดคล้ายๆยาสีฟันนะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นน้ำยาล้างเล็บแบบรุ่นน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันครับ แต่เป็นคนละสีเฉยๆนะครับ
รุ่นเดียวกันแต่คนละสี
เนาะ
อ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ตัวไหนครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือ basic อะคริลิกเนี่ยมันคืออะไร
นี่ครับตอนนี้จะมีจะบอกสีสันมากมายหลายอย่างหลากสี
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีอะไรก็ตามแต่
อ๋อ
จนยันไปถึงสีเข้มหรือไม่ก็เป็นสีขาวไปเลยครับ
อ๋อ เรามาทบทวนหน่อยครับนี่คืออะไรครับนี่คืออะไรครับ
นี่เป็นสินค้าที่ยอดนิยมมากสำหรับคนทำอาหารนะครับ
อะไรอะไร
น้ำมันมะกอกนั่นเองนะครับ
มันก็ มันมาก็
นี่ครับน้ำมันมะกอกเอ่อบรรจุอยู่เท่าไหร่ครับดูครับ
อ๋อ
บรรจุอยู่ทั้งหมดห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับคือครึ่งลิตรนั่นเองนะครับ
โอ้ห้าร้อยมิลลิลิตร ทำไมไม่ซื้อขวดใหญ่ข้างนอกอ่ะ
ก็ผมว่าขวดนี้มันจะเป็นน้ำมันมะกอกที่มีคุณภาพสูงเป็นอย่างมาก
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้อะไร
ตอนนี้จะเป็นจะเริ่มเข้าสู่ทางเรื่องการแพทย์แล้วนะครับ
เรื่องกัน
เป็นยาพาราเซตามอล
อ๋อยาพารา
ตาอะคริลิกนะครับ
เมื่อกี้บอกว่าซาร่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้บอกเลย
มาข้ามมานี่ครับ
เอ่อจะรู้บรรจุทั้งหมดครับ บรรจุทั้งหมดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับไม่รู้ว่ายาเป็นยาผงหรือว่าไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อยาผงแล้วทำไมชื่ออะคริลิกอ่ะมัน
เป็นเป็นชื่อรุ่นครับเวลา เวลาแบบเจลย้อมผมอะไรเงี้ยเวลาสีไม่หายให้กินนี่เข้าไป
อ๋อ อ๋อคือ
ตามสีที่เราเอ่อได้ ใส่เส้นผมเข้าไปถ้ากินไปปุ๊บก็จะหายครับ
อ๋อถ้ากินกินตามสี ถ้าสมมติว่าผสมสองสีเนี่ย
ถ้าผสมสองสีก็ต้องกินทีละสองครับ
ผมกินทั้งสองเลย
เราก็จะได้เราก็จะเสียตังค์นิดหน่อยนะผมแนะนำว่าให้ซื้อทีละสี
อ๋อ อ๋อทั้งสีสีเลยอันนี้อะไร
ตรงนี้เป็น
จำไม่ได้วะนะ
ตรงนี้จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ประมาณนุ่ม
อ่าเป็นหลากสีเนาะต่างรสชาติเอ้ยต่างกลิ่น
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นกลิ่นอัญชันอัญชันบลูเบอร์รี่ครับ
อันนี้กินอะไร อัญชันอ๋อชันบลูเบอร์รี่นี่อะไร
ตรงนี้เป็นเอ่อเป็นพวกเชอร์รี่ครับ
เชอร์รี่อ๋อ
ครับแล้วตรงนี้จะเป็นพวกใบโหระพาหรือกะเพรากรอบ
ไป ไปคนละทางเขาก่อน
ครับตรงตรงนี้จะเป็นกลิ่นแคนตาลูปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็นี่เป็นแคนตาลูปแบบสุกนะ
อ๋อสุก
ตรงนี้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันกลิ่นน่าจะเป็นดอกอัญชันแบบเข้มข้นนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็เจือจางนิดนึงแต่ตรงนี้จะเป็นนมเย็นครับ เป็นกลิ่นนมเย็นเนาะ
อ๋อ
อ่ะตรงนี้เป็นสีสีทองเลยทีเดียวไม่รู้ว่าทำมาจากดินร่วนบดบดหรือเปล่า
เรื่องบท
อ่ะ มาเข้าสู่ เรื่องนี้กันเลยครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าแบบโมเดลบ้าน ซึ่งจริงๆอ่ะ มันเป็นจิ๊กซอว์
เอาแล้วทำไมเป็นเงี้ยแล้วทำไมเป็นสาม
อันนี้มันโชว์รูปแบบโมเดลบ้านว่าถ้าเราต่อแล้วรูปมันจะได้ประมาณนี้แต่อันเนี้ยมันเป็น
อ๋อ
สาม ดี เพราะว่ากล่องขนาดเนี้ยจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้หรอกครับ
อ๋อ
ต้องเป็นกล่องที่มีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ราคาแพงกว่า
อ๋อคือถ้าประมาณว่าถอดอันนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นสองดีเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็
เออนะ
ตัวนี้ เป็นกระจกสร้างเพื่อความเชื่อของหลายๆคนที่นับถือ ศาสนาอินเดีย
ไหนอินเดียมีด้วย พามหรือเปล่าพามหรือเปล่า
นี่คือพราหมณ์ฮินเดียเฮ้ยฮินดู
เฮ้ยเออนั่นแหละ
แล้วก็เรามาเข้าตรง นี้เลยครับ ตรงนี้เป็น น้ำยาทาสีเล็บนะครับ
เอาเมื่อกี้
ชนิดหลอด
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเป็นเป็นน้ำยาล้างเล็บครับ
ล้างเล็บอ๋อ
ตรงนี้เป็นน้ำยา ทาสีเล็บนะครับแต่เป็นชนิดหลอดครับซึ่งเวลาเราใช้ทาสีเล็บต้องใช้คู่กับพู่กันที่มีขนาดแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ขนาดเล็บนะครับ
อ๋อ เอาแล้วทำไมขนขนขนมันสีไม่เหมือนกันนะ
เอ่อมันเป็นทำจากวัสดุต่างกันครับตัวนี้มันจะนุ่มนะสังเกตครับทำจากขนนกโกปิโก้ชนิดพิเศษครับ
นกกบนกอะไรนะนกอะไรนะ
ตัวนี้ นกโกปิโก้
กบไปอยู่แถวไหน
อยู่แถวแถบตะวันออกกลางใต้เหนือสอกออกตกครับ
งงอยู่ตรงไหนกันแน่เลยโอ้ย
ตรงนี้ครับนี่ครับมันนุ่มมาก
อ๋อ ไอ้ไอ้สีขาวนี่เป็นยังไง
สีขาวนี่จะทำจากกระดาษสาบดและหรือไม่ก็เป็นน่าจะเป็น
อ๋อ
ผมว่าน่าจะเป็นซากอ้อยแล้วตัดมาใส่
สักอ้อยดิสักท่อนเนี้ยสักท่อน
ใช่ครับ
สักท่อนดิสักอ้อยสักท่อนดิ
เจซากอ้อยพอละ
นั่น <laughs> ถุย
มันจะขนาดจะแตกต่างกันเพื่อที่จะทาสีเล็บได้ทั่วถึงภายในครั้งเดียว
อ๋อ อ๋อ เอาแล้วสีดำสีดำกับสีขาวนี่ต่างกันยังไง
สีดำกับสีขาวสีดำนี่เอาไว้ใช้กับคนหนุ่มครับเวลาทานะสีขาวไว้ใช้กับคนแก่นะครับเพราะว่าเล็บมันแข็ง
ถ้าสมมติว่าวัย วัยกลางคนนี่ใช่อะไร
วัยกลางคนจะต้องใช้สองสีเท่ากันครับ
ถุย โอ้
นี่ผมไม่รู้ว่านี่มันเล็บคนหรือเล็บยักษ์กันแน่
โอ้โห
เล็บดูครับ
อ๋อ
ฟุ้งเลยเดียวใหญ่มาก
อ๋ออันนี้เป็นขนอะไรครับอาจารย์นะ
นี่เป็นขนฮัชมอย
ไอ้ไอ้นี่นี่ขนอะไรนี่ขนอะไร
ของอ้อย นี่เป็นขนโกปิโก้
ไอ้ยะจำได้ด้วย <laughs> จำได้ด้วย
อ่ะต่อไปแล้วก็มาเข้าสู่นี่กันครับนี่เป็นโฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าแบบเลือกสีสีสันของผิวได้ด้วยครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนี่คนสำหรับคนชอบหน้าขาว
อืม
เราล้างหน้าไปเลยโฟมนี้
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับสำหรับคนชอบเดอะฮัก
อ๋อชอบเดอะฮักถ้าชอบไอรอนแมนนะมีสีไหม
ชอบไอรอนแมนก็เลือกสีแดงไปเลย แต่ว่าในที่นี้จะเป็นสีแดงเข้มนะครับ ไม่ใช่สีแดงเรืองแสงนะครับ
อ๋อ
มันจะมีสีเขียวเรืองมันจะมีสีอะไรวะสีสีส้มเขาเรียกสีอะไร สีส้มเรืองแสงสีเป็นสีเรืองแสงครับ
อ๋อ อ๋อ
เวลาล้างหน้าปุ๊บโอ้โหหน้ายังเอ็ดเวิร์ดเลยทีเดียว
เอ็ดเวิร์ดนะ
เวลาโดนแสงก็เป็นประกาย
ครับอาจารย์ครับไปแนะนำกระดาษดีกว่าแนะนำกระดาษดีกว่าว่า หลังจากที่เราย้อมผมไปแล้วเราจะไปใช้กระดาษอะไร
นี่เป็น
ยี่ห้ออะไรฮะยี่ห้อ
นี่เป็นกระดาษบุฝาผนังชนิดพิเศษ
อ๋อยี่ห้ออะไรครับ
แบบบางแต่จริงๆแข็งมากครับ
แข็งมากอ๋อ
ชื่อยี่ห้อครับ
อาจจะ
ชื่อยี่ห้อ เอ็ม วัน Tempest ครับ
อ๋อ
เป็นของแคนสัน
อ๋อแคนสันไม่ใช่ไม่ใช่แคนสันหรือว่าอะไรนะฮะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แคนสันครับ
ไม่ใช่นะฮะ
ตัวนี้ครับจะมีหลากหลายสีให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน หรือไม่ก็จะเป็นสีกรมท่าครับ
อ๋อ สีกรมท่าอ๋อ
สีกรมท่านี้นิยมใช้เป็นอย่างมากครับสำหรับพวกห้องสีชมพูนี่อาจจะใช้เป็นสีม่วงอ่อนก็เป็นได้
เอาไม่ใช่สีม่วงเลยฮะ
มันเป็นสีก็สีม่วงไงครับ
อ้าว <laughs> สีม่วงไม่ใช่โอเคงงพิธีกรงงเองนะฮะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นกระดาษบุผนังชั้นในครับ
อ๋อชั้นในอันนี้ชั้นนอก
จะแข็ง ใช่ครับตรง
อ๋อชั้นนอก
อันนี้เพื่อสีสันและตรงนี้เพื่อความแข็งแรงของ
อ๋อ
ตัวท่านเอง
อ๋อและสีของสีข้างหน้านี่มันเกี่ยวอะไรอะสีข้างหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ครับนี่เป็นบอกขนาดของ ฝาผนังบุ ว่าจะต้องการขนาดเท่าไหร่นี่บางทีขายเป็นห่อห่อละพันเก้าสี่สิบ
อ๋อ
อ่าจะเป็นผนังบุเป็นห่อนะครับเป็นผิวหยาบเนาะมันมันหยาบเกินเวลาเรามือถูมันไม่ลื่นมือเราต้องใช้ตัวนี้เข้าไปช่วย
อ๋อ อ๋อ
จะเพิ่มสีสันและความนุ่มเรียบเป็นอย่างมากครับ
อ๋อนุ่มเรียบ อันนี้กระดาษและถุงยางวะ <laughs> นุ่มเรียบ
ตรงนี้จะเป็น ดินสอเขียนคิ้ว
สองขีดคิว
นะมีหลายสีให้เลือกมากเชิญชมไปครับนี่เป็นสีฟ้าก็สีอะไรก็ว่าไป
หลอกศิลปะกูไปหมด
นะ
อ๋อ
สำหรับคนชอบสีสันก็ทาสีสีคิ้วคิ้วละสีก็ได้ครับ
อ๋อ
ตรงนี้เนาะอันนี้ผมก็ไม่เคยน่าจะเป็นยางลบแบบสีนะครับ
อ๋อ ฮะ <laughs> จริงเหรอ
ใช่ครับ
อย่าลบแบบสี
ตอนนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทั่วไปครับ
อัน อันนี้ยี่ห้ออะไรครับอาจารย์ครับยี่ห้ออะไรครับ
นี่ยี่ห้อดันเต้ครับ
ฮะ
ยี่ห้อคอนคอน
ขอ accent ไหมครับอาจารย์ครับขอ accent ไหมครับ
คอนเต้
accent ต่อกล้องเลยครับ
คอนเต้ นี่ครับนี่จากที่ว่าน้ำมันมะกอกขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรจากนี้เรามาเจอแบบนี้แหละครับ นี่เป็นขนาดขวดใหญ่ที่สุด ในร้านแล้วนะครับ
อาจารย์เขาอธิบายอะไรครับตรงเนี้ยเขาอธิบาย
เขาอธิบายว่าโปรดเปิดฝาหนึ่งกดเข้าไปก่อนไอ้สองเปิดฝาแกร็บจะเปิดได้
อ๋อ
ครับ
อ๋อกดเข้าไปก่อนนะโอเค
โอเคครับ มีอะไรจะสอบถามไหมครับ
โอเคครับ ก็อาจารย์ฝากถึงคลิปใหม่ที่จะออกเลยครับ
คลิปอะไรครับ
คลิปไอ้ล่าท้าเทยครับ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงชาวชาวชาวแก๊งเลยครับ
ล่าท้าเทยอ่ะ โปรดไปดู trailer โปรดไปดู
อ๋อ
trailer ตาม YouTube เนี่ยครับ พิมพ์คำว่าล่าท้าเทย
อ่า
และคุณก็จะพบกับความลี้ลับเอง
อ่า โอเค ขอบคุณมากครับอ่าอ่า
สวัสดีครับ